สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวมาเรียกเอางัวมาเสือเอางัวนะพี่น้องเนาะ ท่านใดอยากได้งัวหาพันธุ์ได้พอซอกบ้านได้เห็นครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอาครับ นี่บ่แม่นงานประกวดแม่ลูกเด้อครับ สุขสมจิตฟาร์มครับ พี่น้องอยากได้เด้อครับต่อจากนี้ไป มักตัวใดเบอร์ขึ้นมาให้ครับ มีแต่งามๆครับประเภทแม่ลูกลูกแม่หมดสุดตัวครับอยู่นี่ นี่ครับหลายครับเนาะพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องสนุกเลือกเด้อครับเด้อโคมนี่มื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับมาโคมใด มักตัวใดก็จังคอย มาโทรมา เว้ามาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อครับไปพ้อกับ เจ้าของเพิ่นเลยเนาะครับ สวัสดีครับคุณนุครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคุณหนูสุขสมจิตฟาร์มอีกแล้วนะครับผมมื้อนี้คุณหนูจะได้งัวแม่ลูกลูกแม่แล้วก็สาวน้อยนะครับทั้งติดทองก็มีรับประกันทองก็มีนะครับ ส่วนราคาจะเป็นยังไงแล้วเริ่มจากทางนี้ครับเบอร์หนึ่งครับ
ครับพี่น้องครับ สุขสมจิตฟาร์มครับมื้อนี้ งัวคุณหนูนะครับเนาะ เบิ่งกันโคมแรกโตแรกครับ
เป็นเปิดยกคูเลยนะครับเบอร์หนึ่งอันนี้คือเบอร์ยกคูเลย
โอ้สองตัวนี้เฮ็ดเป็นเบอร์หนึ่ง
แม่นครับเป็นเบอร์หนึ่งยกคูไปเลย
พี่น้องครับเป็นงัวสาวอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณ10 เดือนกับ8 เดือน9 เดือนครับ
อ่ะพี่น้องครับบัดนี้เอายกคู่ไปเลยนะครับเด้อ
อันนี้คือเป็นราคา โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับให้พ่อแม่พี่น้องผู้ทุนบ่หลาย
สำหรับคู่นี้มันเถอะ
แม่นครับนี่นะครับเบิ้ง มาพร้อมเป็นงัวจากคอกเดียวกันนะครับเป็นงัวหัวโลนทั้งสองบามัน
คอแข้งขาอ้าวดีหมดนะครับเนาะ ตัวนี้ติดโบสหลายเนาะตัวนี้ติดโบสหลาย อายุกะไล่เรือกันแล้วเนาะ
ครับประมาณ9 เดือนกับ10 เดือน
หนางามสุดโตครับหนางามสุดโต ผิวดีสุดโตด้วยครับเด้อนี่ครับ มาเบิ่งด้าน กดเพิ่นอ้าวติดเครื่องหมดสุดโตเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ติดเครื่อง ตัวนี้ก็ติดเครื่องตัวนี้ก็สิต่ำกว่าตัวนี้หน่อยนึงเนาะ
แม่นครับแต่สิได้โบดกอ
แต่ว่าได้ดำได้โบดหลายกว่าครับตัวนี้ ตัวนี้ได้สูงกว่าครับ
สูงได้เนื้อหนังได้ตัวใหญ่
ยาวกว่าสูงกว่าเนาะ ครับ พี่น้องเอาไปพัฒนาต่อเด้อพี่น้องเด้อพัฒนาต่อเอาครับ นี่
เป็นบามันทั้งสองนะครับ
ราคาเขาเปิดเวลาได้ครับเนี่ย
เปิดมองพี่น้องซื้อได้เลยนะครับ คู่นี้นะครับเบอร์หนึ่งราคาอยู่ที่ 49,000 บาทครับ
49,000
แม่นครับผม
เฉลี่ยแล้วก็ถึงตัวละน้อยๆเนาะ
ครับ
20,000น้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยนี่
ครับ บ่ถึง 50,000นะครับสองตัวนี้อันนี้คือเปิดราคาแบบมองเอาเลยนะครับ
สวยเลยครับ 49,000เอามาซองเบิ่งนมเพิ่นจักบาทกันครับ
ครับ
ตัวนี้นมก็บ่มีติงเด้อพี่น้องเด้อนี่นมบ่มีติงนะครับเนาะ ตัวนี้เด้ครับมัน ตัวนี้นมก็บ่เห็นติงดอกพี่น้อง
ครับตำนี้บ่มี
บ่มีตัวเนาะ
เป็น
ส่วนน้ำใต้น้ำล่างบือเรื่องดีสุดโตเด้อครับนี่
ครับ เป็นงัว
ดีสุดโตทั้งสองโต
ครับเป็นงัวคิงงามนะครับ
เนื้อหนังมังสาก็ดีเขานี่แต่งไว้สุดโตเนาะ
นะแมนแต่งไปตะหน่อย
นี่ครับเขาเฮ็ดมาให้ตาน้อยๆเด้อครับเด้อนี่
กะโหลก กะโหลกก็สวยนะครับกะโหลกม่น
ต้องยับออกมาจากน้อยครับ <laughs> ครับได้แพ็คคู่ไปก็ถือว่า ขึ้นพร้อมกันทับพร้อมกันนี่ ออกลูกก็พร้อมกัน
ครับ
ลูกฝาแฝดเลย
ครับ 49,000ครับเบอร์หนึ่งเอ้ย
<laughs> ครับ
ยกคู่เลย 49,000นะครับ
ครับต่อมาเบิง เบอร์ที่2นะครับเด้อ แม่เพิ่นออกสีดำพื้นออกมาแดงเรื่อยๆครับนี่ ครับสีแดงโพนดีเด้อครับแม่นี่โพนดี เป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ ความสูงแม่เพิ่นนี่หลายปานใดครับนี่
145ครับผม
ความสูงแม่เพิ่นอยู่145ครับ
ครับ
เบิ่งจากการเห็นนี่นมดีครับนมดี บือลึงเงาอาดลาดพี่น้อง คอเล็บก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีนะครับเนาะ บัดนี้มาเบิ่งลูกเพิ่นครับให้ลูกแดงครับพี่น้อง
ครับลูกงามครับ
ลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกทับโตนะครับได้ประมาณ7-8 เดือน
ลูกโค้มโตมา
ครับ
ได้7-8 เดือนแล้วเด้อครับลูกเพิ่น
ครับ ส่วนแม่ก็ทับได้2 เดือนกว่าแล้วนะครับ
แม่ทับอีหยังไว้ครับ
ทับโตพอเก้าเนี่ยครับ
ทับพอตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ท่านตรวจท้องไปครับแม่
บ่ท่านตรวจท้องครับทางว่าจริงๆเขาสิบ่ตรวจ
โอ้
นอกจากงัวงามเป็นสันเขาสิตรวจ
แม่นี่พ่านตรวจท้องนะครับแต่ว่าทับ
นะครับให้ไปลุ้นเอา
ผ่านแล้ว2 เดือน
แม่นคันราคางัวราคาบ่สูงบอกแล้วเขาสิบ่ตรวจ ให้ไปลุ้นเอาเขาขายราคาทองว่าง
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นงัวงาม เขาค่อยสิตรวจเพราะอนาคตมันลุ้นได้หลายก็
ครับ
นะครับ
แม่เพิ่นนี่สูงอยู่เท่าใดเนาะครับ
145ครับ บ่มีตำหนินะครับผม
145เห็นเนาะ ลูกกระนาจะ 125 ได้เนาะลูกเนาะ
ลูก7-8 เดือนครับซื้อ2รุ่น3ครับ
ครับพี่น้องซื้อ2รุ่น3ครับแม่นี่ครับให้ลูกเก่งให้ลูกงาม พี่น้องครับ แม่เพิ่นก็เป็นตัวดีเด้อครับโพนดีเด้น้ำ
ครับ
สวยนมดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ลูกกระโบดลูกกระโบดครบเครื่องครับ นะครับ
ครับราคาแม่ลูกครับเบอร์2ครับ
เบอร์2นะครับเปิดหมองเอากันนะครับ ราคา 47,000 บาทครับ
นี่พี่น้อง 47,000
แม่นครับ
ถึงตัวละ 2,000 น้อยๆเนาะ
ครับ
ครับมีรุ่นเด้อครับเด้อนี่เอ้าผู้ใดได้ไปกะเป็นตรวจล่องเบิ่งครับติดทองมื้อนี้โอ้ถือว่าโชคดีเด้ แม่นี่จุดเด่นๆเพิ่นจะคือให้ลูกมาไข่แน่เนาะ
ครับลูกงามลูกโบดครบเครื่องนะครับ
ให้ลูกไข่แน่ครับนี่ ความยาวความสูงเหลี่ยมทรงได้เด้อครับเด้อแม่เพิ่นลูกนี่โอ้ นะครับแดงงามเด้อครับ
ครับเดี๋ยว
อนาคตดีครับลูกเพิ่น
สิไล่มาให้เบิ่งชัดๆ
เล็บคอเบอร์ลึงดี นมบ่มีติ่งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเนาะ นี่คือเบอร์ที่
เบอร์ที่2 ครับ
2 ครับ ครับพี่น้องครับเบอร์3นะครับเด้อบัดนี้เบอร์3ก็เป็นวัวแม่ลูกลูกแม่อันนี้แดงทั้งแม่ทั้งลูกครับบัดนี้
ลูก KF 631 68 จำบ่ได้แต่
ตัวนี้มีใบป่ะครับ
บอกครับว่ามีใบเพิ่นว่าเป็นลูก KF ครับ
โอ้เบิ่งการยืนด้วยครับกับซีเมนต์ของเพิ่นอยู่หรอวะ
ครับ
เนี่ยการยืนด่างยกเพอเวอร์ขึ้นครับนี่
ลูกหัวโลนนะครับ
ข้อขาเล็บนี่ครับเล็บนี่สักจึก อันนี้ธรรมชาติเนาะโลนเนาะ
โลนแมนครับ
ธรรมชาติเด้ครับนี่เอาคุณ
อายุ6 เดือนนะครับ
คุณดีๆครับอายุ
อันนี้คือแม่นะครับข้างๆกันนี่คือแม่
6 เดือน ความสูงน่าจะชน103แล้ว
อันนี้บ่ได้วัดลูกนะครับ
กะเด้ครับเด้อผมกะว่าน่าจะขึ้นมานี่แหละ103ได้แท้ครับผมว่า
กะเอา ครับ
นี่นะเอิกผมนี่ถึงแท้แน่นอนครับ แม่ก็ เกินลูกบ่หลายเนาะ
ครับแม่ก็ 138 139
ความสูง นี่ครับ แม่เนี่ย38 39นี่ความสูงแม่เพิ่น
มาถึง140แล้วครับ
ลูกเพิ่นตัวนี้ลูกตัวใดครับ
ลูกแรกนะครับ
โอ้เป็นงัวลูกแรก
เป็นงวดลูกแรก
ถือว่าได้สดเนาะ
ครับ
แม่นี่ก็ให้ลูกเก่งเด้อครับเด้อแม่นี่ เป็นแม่งัวที่ให้ลูกเก่ง ให้ลูกเกินโตท่านพี่น้องเฮาสิเอาไปเลี้ยงก็เป็นตาครับเพราะว่า เฮาเลี้ยงเอาลูกเอาเต้ามันอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ หาแม่งัวไปเลี้ยงก็หาสิแหละครับเป็นหาแม่ที่ให้ลูกเก่งๆงามๆแบบนี้แหละครับนี่
ครับ ลูกเก่งอีหลีแล้วก็มักหยอกคนนะครับ
ซื้อไปเอานอเอาแนวมันเด้อครับเด้อตัวนี้พุ่นน่ะปื๊ดลูกแม่
ครับนี่ เบิ่งชัดๆ
เสียดายบ่เพิ่นบ่มีใบให้เนาะ
มันมีใบเป็นลูกเคฟแท้ๆได้ยินว่า31นี่แหละ
นี่แม่ นี่แม่
นะครับ
แดงคักแดงแน่เด้อครับลูกอ่ะ
อันนี้เปิดสิเปิดราคาหม่องเอาให้พี่น้องซื้อได้นะครับ
ครับเบอร์ที่3 แม่ลูกลูกแม่
3 ครับ
ราคาเปิดไปแล้วเลยครับ
เบอร์3นะครับแม่ลูกเคฟ31ราคาอยู่ที่ 48,000 บาทครับ
48,000
ครับผม
ลูกบักอย่างสุดยอดเลย
เบิ้งลูกดีๆนะครับลูกบ่ธรรมดา ลูกบ่ธรรมดาอีหลี นี่
เอาครับหาเลาะเบิ้งด้วยครับเด้อนี่ ลูกระดับนี้ครับนี่น้ำไตน้ำลางบือเรื่องนี่
ครับ
นม แข้งคอขานี่ครับบ่มีตำหนิครับ
ผิดหวัง
หนังข้อนี่อุ้ยยอครับตัวนี้
อันนี้คือเปิดมองเอาได้ครับ3 เบอร์แรกเนี่ย
สิหยอกทุกคนนะครับ สิหยอกทุกคนอย่างเดียว
ครับ เลี้ยงส่งฟรีเก่าได้ครับสุภาคอีสาน
ลูกนี่ ครับ ทุกตนทุกตัวครับทุกราคาเนาะ
แม่นครับส่งฟรี
ต่อรองได้ครับใส่เงื่อนไขเดียวกันไหมครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับ
ครับหลักๆคือส่งฟรีนะครับส่วนราคาเข้ามาคุยกันไกลๆ
ครับ ส่วนพี่น้
คุยกันง่ายอยู่ดอกฮู้จักฮอดบ้านฮอดซองมันสิคุยกันง่ายอยู่
องภาคอื่นก็ส่งให้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับจะค่อยคุยกันเอา
ครับโทรมาคุยมาต่อเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับต่อมาครับติดกันมานี่เบอร์ที่4ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่คือกันครับโอ้มื้อนี้ครับ พี่น้องหลายท่านหลายคนเห็นต้นคลิปปัจจุบันงานประกวดงัวแม่ลูกบ่แม่นครับ เอามาให้พี่น้องเลือกเลยครับนี่พี่น้องมักคมใดมักตัวใดมักราคาใดครับ ตัวนี้ครับแม่ติดโบสลูกก็ติดโบสครับ สายเท่าโบสเนาะ
อันนี้ลูกนี่เป็นลูก KF68 นะครับ
มีใบบ่ครับตัวนี้
มีใบหลอดครับ
ขอเบิ่งนะครับ
อันนี้ครับ
โอ้นี่ KF68 เด้อครับเด้อใบเบอร์หลอดมี ลูกเพิ่นนี่เกิดกุมภาพันธ์65ครับ
กับประมาณปีหนึ่งครับ ประมาณปี
ปีหนึ่งพอดีเนาะน้องเฮาก็สิ
ครับ ปีเศษๆนี่ครับคืออยู่เด้เพราะว่าทรงมันคือ นะครับทรงมันได้
ปีหนึ่งเดือน ปีหนึ่งเดือนแหละพี่น้อง
ครับ
แม่ขาว
แม่กระทับเลยเด้ครับ
ลูกสีแดงนี่พี่น้องโอ้ลูกแม่แม่นี่แม่
แม่ทับ
แม่ทับยังครับ
C ไอ้ Y116 ทศพลมั้ง
แม่ทศพลเนาะ
ทับในเดือนเคืองครับ
นี่ครับใบแสนหนึ่งหกโอ้ถ้าพอเก่งซ้ำตัวนี้เนาะ
ครับ
ทศพลนี่เนื้อหนังมังสานี่ไม่ต้องห่วงครับ บ่ยอมไผเลยครับลูกทศพลนี่
สังเกตว่าลูกแม่นี่กล้ามขาลูกมันกล้ามใหญ่นะ
เงา
คือ KF อยู่เด้
ปีหนึ่งเดือนสิเข้า2 เดือนเลยครับลูกแม่นี่
แม่นครับ
เป็นลูกสาว KF นะ แม่สีเท่าบดขาวเท่าบดลูกก็ติดบดหลายแม่ก็ติดบดหลายครับ
ครับเบิ่งชัดๆบ่นี่
นี่น่าจะสูง130น้อยๆอยู่ได้ครับลูกเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ความสูงลูกเพิ่น
แม่ก็ เกือบ140พุ่นละครับ
ส่งดีเหลี่ยมดีนะครับเด้อลูกนมนี่โอ้งามครับปลายแหลมน้อยๆติปิเลยครับนมลูกเพิ่นน่ะ คอนี่เบิ่งพร้อมๆกันเลยครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกนะครับสักจึกครับ นี่เบิ่งพร้อมๆกันไปเลยนะครับคอเล็บคอลูกอ่ะ
ลูกแรกเด้นี่
ถึงว่าลูกแรก
แมน
โอ้
เมืองเล็บกับงามทั้งแม่ทั้งลูก แล้วแม่นี่โบดคักแม่นี่
แม่เพิ่นเป็นว่าหนังหนาครับ
แม่นครับ
ต่างข้อ
เป็นมั่วอ้างดีพร้อม
น้ำใต้น้ำล่าง นมแม่นี่ไม่ติงบ่เนาะ
บ่ครับนมสีเพื่อเวอร์อยู่
เอา นมดีด้วยครับนี่ นมดีสี่กลางๆเลยปลายแหลม
คันพี่น้องได้ไปเอาไปหาเจียมันทองนะครับก็ถือว่าเป็นโศกแต่เขาขายราคาทองว่างอยู่
แต่ว่านมคือเป็นสีจังสีทอง
สีเป็นสีจาง
<laughs> มันเป็นสีคล้ายๆอย่างไรไหมนมไหม
ๆนะครับ แต่ว่าลูกเศร้านมเหรอเด้ ลูกแม่นี่
ลูกงามอีหลีครับลูกงามอีหลี
บ่ให้ลูกกินนมเหรอเด้
หลังแดงเรื่อยๆครับผืนนวลน้อยๆลูกแม่เพิ่นขาวเท่าบดครับ โอ้งัวบดเห็นลูกงามเนาะ
ครับ
ลำตรงลำโตครับอ้าวแม่นี่ครับ ได้เหลี่ยมได้หยังหมดเลยหนังแม่กับหนาหนังลูกกับหนาครับ เป็นตาอยากได้ครับโคมแม่ลูกแบบนี้ครับนี่
มี
ราคาครับ
ครับมีสีทองสูงอยู่เด้อแต่เขาขายราคา ตามบ่ทองนะ เบอร์อะไรครับเบอร์4วะ เบอร์4นะครับซื้อ2รุ่น3ราคาอยู่ที่ 54,000 บาทครับ
ลูกบักใหญ่เด้ครับนี่ โอ้เครื่องดำงามครับแม่นี่ นมงามห้อยนมคือเป็นสี ตึงๆนอนนี่เนาะ
แม่ก็งามเด้
ว่าแม่นเพิ่นสิติดลูกอยู่บ่
งัวเฒ่านี่มักให้ลูกงาม
หนังหนาดีดี
งัวเฒ่าบดงัวขาว
นี่ครับนมเป็นตึงๆนี่พี่น้อง
บด
ลูกเศร้ากินแล้วติ
ลูกเศร้ากินแล้วครับแต่ว่า นมยังเป็นสีเป็นตาทองอยู่เด้
เนาะเป็นตึงๆเป็นยังคล้ายๆว่าสิสร้างน้ำนม
แม่นครับเพราะว่าผู้ ซื้อน้ำไทยบ้านนะครับไทยบ้านเขาบอกว่าข่อยทับมาแล้วบ่เห็นมันขึ้นจักเที่ยนะ
โอ้ โอ้แม่นี่เท่าโบสถ์งามเด้อครับเด้อลูกโอ้ลูกคักอีหลีแม่นี่เนาะ
โอกาสเลย แม่นแม่นครับ
ลูกหนา <laughs> ลูกหนาลูกเหย้าครับแม่นี่ ผู้ใดได้ไปนี่คักอยู่ดอกครับ
บอกเลยว่าห้ามพลาดโคมนี่นะครับ
เบิ่งบันท้ายติล่ะ บันท้ายลูกกล้ามเนื้อ โอ้กล้ามปันนักกล้ามวะ <laughs> กล้ามหลังกล้ามเนื้อเป็นนักกล้ามด้วยครับพุ่น
สำคัญคืองามไปน้ำทั้งสองนะไปทั้งแม่งามไปทั้งลูกแม่น
คือ ดีทั้งแม่ทั้งลูกเอาราคานี่ครับ
ครับ
ทักมาเด้อพี่น้องเด้อ หาง่วงงามๆไปเลี้ยงครับนี่
ครับ
ครับบาทนี่ ต่อมาครับ
ต่อมานี่เบอร์5กับเบอร์6คือของแท้เด้อครับ
เบอร์หาก่อนเนาะ
เบอร์5ซื้อ2ได้3แม่รับประกันทองพร้อมเด้อครับ
นี่ พี่น้องบาทเนี่ย ตัวนี้แม่เพิ่นรับประกันทองเลยเด้อครับบาทเนี่ย
ใช่ครับ
แม่ให้ลูกงาม แม่ท้องอีกครับโอ้หาใสครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นงัวไทยบ้านเดี๋ยวสิว่าฟัง แม่นี่ท้องกับหงแดง
ไม่เป็นตาแซ่บเลย
บ่แม่นลิเวอร์พูลด้วยครับหงแดง ท้องกับหงแดง3 เดือนรับประกันทองมีคลิปอาร์ตาซาว
หงแดงของท้องพี่กับน้องกันตัวนี้
ครับ หงแดงก็ได้
อันนี้นี่มือทับเนาะ
ครับ
2 มกรานี่เนาะ
ครับ
2 มกรา66 มกรากุมภามีนาเอ้า
กุมภามีนาเมษา3
ท้อง
เดือน
ครับท้อง
ท้อง3 เดือนรับประกันทองเท่ๆ
กำหนดคลอดพุ่นละตุลาปลายปีน้ำเฮาพุ่นละ
ครับ
นี่66พุ่นละครับ
เสียดายอย่างหนึ่ง เพิ่นให้ได้หาได้ให้ได้แต่ใบทองแต่ใบลูกนี่เพิ่นว่ามีเพิ่นทาทับ CY
ซีไว้เอียง
CY 096ครับ
นี่บ่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าทับซีไว้
แต่เพิ่นหาใบให้บ่ได้เพราะว่าลูกมันเกิดเป็นโดนแล้ว
มัน เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นว่าเป็นลูก CY 096ส่วนที่คือบ่คือพิจารณาเอาเด้อครับ แต่ว่าผมได้มาแต่ใบทับนี่
ได้มาแต่ใบทับ
แต่ใบทับเพิ่นว่ามีแท้ใบ CY แต่มันหาบ่เห็นแล้ว
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกนี่ได้6 เดือนครับ
6 เดือน
แม่น
ความสูงน่าจะมี126 25 27แบบนี้ครับ100กว่าๆ20 กว่าๆนี่นะครับความสูง
ครับ เบิ่งเด้อครับ
แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
แม่มาลุงสูง135บวกครับ
แม่สูง135บวก
แต่ว่าผมว่าหลายอาจสิหลายกว่านั้นจักหน่อยอยู่
เอาเบิ่งคอเบิ่งเล็บจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ คอเล็บแม่โอ้แม่ยืนงามครับ
ครับ
เหลี่ยมโตดียืนงามครับคอขาแข็งดีนมบ่มีติ่งนะครับเด้ออันนี้แม่เพิ่นครับเป็นงัวสีเท่าโบดครับหนังหนาดีครับนี่แม่นี่ เท่าโบดหนังหนาบันท้าย มันท้ายล่ามดีครับฝ้อยหางสวยลำหางตรงนะครับเด้อ ติดเครื่องดำครับ นี่แม่นี่ติดเครื่องดำ ติดโบดหลายครับแม่นี่ หรือพี่น้องเอิ้นอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นงวดเท่าบดนะครับเนาะ ครับบัดนี้สีผ้าหมุนไปเบิ่งลูกเพิ่น
เดี๋ยวสิไล่ลูกนี่
อ่ะครับบัดนี้เบิ่งมาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเด้อ เพิ่นว่าเป็นลูก CY096 ครับ มาเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับบัดนี้โอ้งามครับงาม เบิ่งข้อย่นย่นเลยครับ ลำโตนอกตั้งจ้อก้อ นอกตั้งดีแท้
อันนี้เขาว่าตามเพิ่นเนาะครับพิจารณาเอาเด้วยครับผมก็ว่าคืออยู่เด้
พูดนะพูดนะ บือลึงโอ้
มีส่วนคืออยู่
สีนี่ให้ลูกมาคักให้ลูกมาสีคักสีแน่เนาะ
ครับ แม่นครับ
พูดนะพี่น้องเบิ่งเครื่องดำปื้อๆขึ้นแม่ นี่ครับบัดนี้เบิ่งใส่กันกับแม่แล้วบัดนี้เอาพี่น้องบัดนี้
นี่ละซื้อ2ได้3มาแล้วครับผู้ถามหาซื้อ2ได้3
ดูให้ดูหางคือมันวานตัวเนาะ
ครับ
นี่บัดนี้คันสิซื้องัวแม่ลูกครับ ดูให้ดูลูก <laughs> นี่ครับเป็นการให้ลูกครับนี่
โอ้ ตัวแย่งซีนเลยครับตัวนี้ ตัวแย่งซีน
ตาหักแต่ว่า ลูกตัวนี้ลูกเบอร์ที่ลูกตัวนี้เนาะ
เบอร์อะไรนะครับเบอร์3นะ
เป็นได้พี่น้องเห็นเรา ผู้ที่หางัวซื้องัวแม่ลูกลูกแม่ได้ครับเด้อแล้วก็แม่เพิ่นก็ท้องอีกครับนี่ พี่น้องบ้านเฮาสิหางัวไปเลี้ยงกะ คือสิเลือกแบบนี้แหละเนาะ เป็นงัวแม่ลูกที่ให้ลูกเก่งๆครับลูกแดงจึ้งครึ่งครับแม่เท่านี่ครับเท่าบนนี่ อุ้มลูกคักลูกแน่อีหลีครับคนนี้พุ่นเนาะหนังหนาสีงามอีหลีครับ
เสียดายบ่มีใบมาให้นะครับเสียดายครับ
เสียดายแต่บ่มีใบเนาะ คันบ่มีใบจังซี่ก็เฮาก็เบิ่งตามเนื้อตามหนังตาม
เตรียมแต่หนังเอาเด้อ
อันนี้มันหลดเนาะ
ครับ
นี่ครับ
ใบเป็นส่วนประกอบแต่ว่าตัวตนว่ามันตัวบ่ได้
แม่นครับ
นะครับ
ใบนี้ตัวกันได้
ใบได้
แต่เนื้อหนังมังสาง่วนนี่ครับนี่งามๆจังซี่นี่
ครับ ครับ
เห็นย่ำได้ก็งามย่ำนั่นแหละครับ <laughs> เนี่ยเอาบัดนี้ของเสียกแม่บัดนี้
เดี๋ยวก็สิว่า
เบิ่งมันไทยบัดนี้ครับเบิ่งมันไทยโอ้โหพี่น้องมันไทย แม่มันไทยลูกครับ โอ้แม่นี่ก็ซื้อว่าให้ลูกสุดยอดอีกแม่นึงด้วยครับเด้อนี่ แม่เพิ่นกล้ามเนื้อออกด้วยเนาะ
แม่นครับ เป็นงัวอ่างอยู่นะครับแล้วก็โบดทุกส่วน
กล้ามเนื้อดีครับเป็นงั
ของร่างกาย
วกล้ามเนาะ
ครับเดี๋ยวเบิ่งมุมนั้นเด้อลูก
แม่เพิ่นเป็นงัวกล้ามครับนี่แดดออกพอดีพี่น้องนี่
เดี๋ยว
มุมนี้พอดีครับแดดออกนี่ มุมนี้ละสวยแดดมันออกพอดีพอดีเลย
เดี๋ยวทางนี้ก็ได้ครับนี่
นี่ครับเอาลูกงามๆแม่ดีๆสิก็ให้เบิ่งด้นๆจักหน่อยเนาะ
อันนี้กระจางเล่นงัวงามคูด้วยนี่
อันนี้ลูกแม่เอาเบิ่งต่อไปเนาะตัวนี้เนาะ
ครับเดี๋ยวจะบอกแต่ถามราคาโค้มเบอร์หาก่อนว่าสิบาจังไหน
เพิ่น ขึ้นมาหยอกกันอันถ้าท่านบอกราคาไปก่อนนี่
บอครับเดี๋ยวไล่ใส่กันก่อน
เอาบัดนี้ นี่เอาพี่น้องครับ
นี่
งามๆจังสี่ก็อยากหูราคาครับอยากโทร ไปไว้ไหมเอาบอกราคาเพิ่นนะครับ
แม่ทองกับหงแดงนะครับลูกชี้บ้านเนาะเบอร์ เบอร์6นะครับ นั่นวะ
ครับแม่น ถือว่า
เบอร์5เบอร์5เบอร์5 ครับ
1 2เบอร์5ครับ
อันนี้เบอร์5ด้วยครับ
หลง
ซื้อ2ได้3รับประกันทองนะครับ ราคาอยู่ที่ 63,000 บาทครับ
ยังได้พี่น้องคอราคามาแล้ว
ซื้อ2ได้3ด้วยครับ 63,000 เนี่ย
3ตัวเด้พี่น้อง
ครับ
เบิ่งลูกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่างอื่นนี่ครับ เบิ่งการส่งลูกมันก่อนครับเบิ่งง่วนี่ ก่อนสิไปสิมานี่ครับเห็นแม่เนี่ยคันเห็นลูกพร้อมนี่เห็นลูกแบบนี้นี่ โอ้ยดึงดูดใจหลายครับหนีบ่ได้หรอกครับนี่ คันพี่น้อง พอมีเวลามาเบิ่งตัวจริงก็ให้มาเบิ่งตัวจริงคันเบิ่งตัวจริงนี่รับรองว่าบ่หนีครับ
นี่ครับเชื่องคักเด้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเลย
เชื่องคัก <coughs> เนี่ย
โอ้คักๆเนาะคมนี่เนาะ
คักคัก
ครับบัดนี้ไปเบิ่งโคมต่อไปนี่คักกว่านี้
ครับ อันนี้
แต่ว่าตัวนี้บ่แม่นว่าบ่คักเด้
คือร่องพระเอก อันนี้คือพระเอกเลยครับสิบอกว่าลูกพ่อใด
มันบ่แม่นว่าบ่คักแต่ตัวนั้นคักกว่าตัวนี้นะ นี่ครับโอ้เอาบัดนี้ไปเบิ่งเบอร์ใดก็ครับต่อไปเนี่ย
ต่อไปเบอร์6เบอร์ปิดคลิปครับ
เบอร์6เบอร์ปิดคลิปครับไปครับไปเบิ่งพร้อมๆกัน ครับพี่น้องครับบัดนี้ เบิ่งลูกซะก่อนครับ แม่จะเพิ่มไปถามครับบัดนี้
บอกสโลแกนก่อนด้วยครับว่า คุณโอนี่สิพยายามหาแม่สดลูกสวย แล้วก็ราคาที่พี่น้องเกษตรกรซื้อได้นะครับ เบอร์6นี่ก็คือว่าเขาตามสโลแกนทุกอย่างนะครับ ส่วนราคาเฮาก็ตามที่เคยว่าแหละครับพิจารณาเอาว่าถือหรือแพงนะครับ
พี่น้องทายกันเบิ่งครับลูก
พอใด
ส่งเนี่ยลูกเนื้อหนาเป็นนี่พ่ออะไรครับลองบอกเบิ่งเบิ่ง
ทายในใจแป๊บหนึ่งนะครับ
เบิ่งเบิ่งมาทายครับเอาขึ้นไปเด้อครับเด้อเดี๋ยวจักหน่อยก็เฉลยดอก <laughs> เบิ่งเบิ่งบรรทายเด้อสินอนติบ่เนี่ย
เฮ้ยอัน
สินอนติ
มักนอนกินนมเพราะว่าขี้คร้านยืน
โอ้ยจำพอมันอ้วนครับอ้วนเนี่ยแต่ว่ามันหนา
นอนกินนมแม่
ป๊าดพี่น้องอย่างง่วอย่างน้อยเป็นหนาสินี่แม่ ถามอายุก่อนครับ อายุเพิ่นหลายปานใด
บอกไปก่อนนะครับว่าตัวนี้นี่ทางฟาร์มบ่ค่อยได้มาบันไดเด้อโดนๆสิได้มาเทียเป็นลูกวิโก้2 ล้านเด้อครับ
นี่บาทเนี่ยพี่น้องโอ้
พี่น้องผู้ใดที่อยากได้งัว
ย
ที่เป็น ที่ตลาดต้องการนะครับวีโก้2 ล้านคือตอบโจทย์เลยเป็นงัวอนาคตที่มีราคา แล้วก็เป็นลูกพอดังๆที่สามารถทำกำไรได้นะครับ วีโก้2 ล้านนะครับตัวนี้ครับ
สีบ่มีเสีย
แม่นครับ
วีโก้นี่สีบ่เสียครับ หนังบ่ตกสีบ่เสียเลยครับวีโก้นี่ พอพันดังเอานี่ครับ นี่คือหลักฐาน นี่เลยพี่น้องตะทับกับแพงกับมูครับ นี่มือเพิ่นเกิดแล้วเนาะ
เกิดมิถุนา65
มิถุนา65ไล่เลยพี่น้อง
ไล่มาประมาณ8 เดือนแต่ว่าผู้ขายเพราะว่าเกิดหลังใบอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยล่ะ คลอดหลังใบ
กะ คลอดหลังไปเดือนหนึงก็ประมาณ7 เดือน
ประมาณ7 เดือนนะครับ
ครับ อายุ7 เดือนครับ
ครับ
โอ้บัดนี้ครับประเภทสวยงามครับ เอาไปเข้าโรงเรียนได้พี่น้องเด้อไปจด F ได้ครับพี่น้องครับ ผมมักตี F จด F ครับเพิ่ม
แม่นครับ
ผลกำไรให้พี่น้องอย่างมหาศาลครับแม่นี่
บอกเลยว่าราคาพี่น้องเกษตรกรจับได้แน่นอนครับจับต้องได้แน่นอนบ่มีพลาด
นี่ เล็บอุ้ยเล็บไหม
โอ้ยอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน
จอบแต่ถนอนวะนี่ไหม
แสดงนะ เด้
มันเคยนอนกินนมดิ
มันนอนกินนมเลยครับแม่ก็
เบื้องหนางามครับเนาะปื๊ดหนานี่เป็นงามหัวนี่บ่แต่งนี่นี่เห็นบ่
ครับ บอว่าได้แต่งหัวโลนนะครับ
โอ้หล่นธรรมชาติ
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่
ตะเมาก็เป็นพันแล้วเด้อ
งข้อพี่น้องโอ้ยต่างข้อไหมแล้วเบิ่ง หนังจะไปหนาแท้ อยู่อูดปูดเบิ่งคอครับเอาปลายตีนหยินเลยครับเนี่ย เล็บสักจึกน้ำใต้น้ำล่าง โอ้คุณ
พี่น้องที่จอบคู่หนูอยู่บอกเลยว่าโคมนี่ ผู้ใดเห็นก่อนใดก่อนเด้อครับ
โอ้งาม
งาม ผู้ใดเห็นก่อนใดก่อนบอกเลยว่าบ่มีผาด
ครับ FC คุณนูกะผู้เพิ่นจอบอยู่ก็มีเด้
จอบหลายครับ
แต่ว่าน้ำใดเนาะสิได้ย่นๆแบบนี้นะ
ครับ แมนครับ
สิได้อาญาแบบนี้มันเถอะ
เบอร์หากับเบอร์หกคือตอบโจทย์
ครับ
คู่หนูเลยครับเนี่ยเบอร์หา
เบอร์หานี่เป็นร่องครับ
ว่า เป็นร่อง
มือนี้ตัวนี้เด่น
เป็นร่องแต่แม่ทองเด้
แต่ว่าแม่ทอง
แต่ว่าโคมนี่แม่นี่
<laughs>
เพิ่นว่าบ่ทันได้ทับอันนี้บอกตรง
ครับแม่นี่จังใดก็สร้างครับขันให้ลูกมาสำนีนี่ผม มักแล้วล่ะ นี่
เขามาให้
เบิ่ง
บ่บอกดอกว่าเขามาให้ลูกเท่าใดแต่ว่าหลายคัก
บ่เบื่อ
ครับเขามาให้แต่ลูกหลายบาทแต่ว่าผมบ่ขาย
ครับพี่น้อง กล้ามเนื้อเป็นบัด
ครับ
โอ้ยกล้ามเนื้อไหม สมซาสมลือเนาะลูกวีโก้เนาะทับก็ทับแพงสมัยสนิ
เฮาเบิ่ งแม่ไปเกาะ
เมียเพิ่นเบิ่งครับมันลูกเบิ่งลูกก่อน
มาพี่มา เชื่องเชื่อง้
<laughs> โอ พี่น้องคุณกับคุณมันอาญาเด้ครับแม่นี่มันเป็นอาญาเด้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะเฟียนมนามนมนามนมนามนี่ครับพุ่นน่ะ
ครับ นี่ แม่ก็บ่ได้ให้เด้แกกึ่งๆใส่แบบว่าห่วงลูกแน่จังซี่นะ ก็กึ่งๆแต่บ่ซน
เบิ่ง โอ้มาถึงแสงแดดนิดๆหน่อยๆนี่พุ่นน่ะ
ครับนี่
ข้อไหมข้อมาจะใส่หนังข้อไหม รูปสวยขนาดเลยครับวีโก้2 ล้านครับนี่ลูกสาววีโก้ครับอนาคตนี่
ครับ
เม็ดเงินอย่างมหาศาลครับมาเบิ่งแม่ด้วยครับเด้อนี่ แม่เพิ่นนี่สูงหลายไปเลยครับแม่เพิ่น
หูสูงเด้ ประมาณ145พุ่นเด้
อยู่วางนี่เนาะ
ชนๆแม่น แล้วแม่ก็เป็นงัวครบเครื่อง
สูง 145เครื่องดำ
ครับ
หางามครับหางามได้พุ่นน่ะ หางเพิ่นลามพอด
หางลากดินเลยเด้
พี่น้องหางลากดิน
ครับ
นมนี่บ่มีติ่ง ลูกวีโก้ตัวนี้ลูกตัวใดเพิ่นครับ ตัวที่เท่าใด
ลูกแรกบ่เกิน2นะครับ
บ่1กับ 2แต่ว่าแม่นี่บ่ได้ทับ
บ่1กับ 2 กะบ่ได้ถามเพิ่น แต่ว่าบอกก็เลยว่าบ่ทับซะเพราะว่า คันบ่มีใบหลอดแล้วเขาบอกว่าทับคือจังเข้าตัวนะ
แม่น
กับว่าถึงบ่ได้หายเด้ก็คือส่งกึ่งๆส่งกันนี่หลับตานี่หลับตาหลับตาคันว่าหายแท้สิบ่หลับตาเด้
บ่ สีของลูกจักน้อยอยู่
มันสิ
มันนั่น
ใส่เลย
มันไอ้ ธรรมดา
ครับ
ลูกมันงาม
ครับ เมื่อถ้าหน้าแม่นี่โบดทุกอย่างเด้ครับไปซ่องเมืองก็ได้
เต็มพิกัดครับเต็มพิกัด
ครับ ย่านได้เหยียบหางเจ้าของแล้วตอนนี้
นมมันมีติ่ง
ครับ
ครับเอาเบิ่งแม่พ่อล่ะมาเบิ่งลูกอีก <laughs> จักรอบกัน
เบิ่งหน้าแม่ไปเกาะ
เบิ่งเลยครับนี่
นี่หน้าแม่นี่กับครบเครื่อง นี่ครับเบ
ผมว่าแม่นี่ ผมบ่อยากเบิ่งเด้ ผมว่ามันลูกมันงามเราไหม
ครับ
เนี่ย คันให้ลูกงามเรา จังได้ก็ดีแท้ล่ะผมว่า
พี่น้องกสิบ้าน
คือเห็นผลงานเพิ่นแล้วนะ
พี่น้องกสิว่าคือนั่นบอกราคา
เอาเบิ่งคักๆอิ่มๆก่อนเนาะ
เบิ่งคักๆเนาะ
เบิ่งมันอิ่มเนาะ
ครับ
พี่น้องเนาะ ผู้เพิ่น สิเอานั่นเพิ่นก็อยากให้เบิ่งคักๆอยู่เด้
แม่นอยู่ครับ
ผู้ลางคนเด้นี่
แม่นอยู่ครับผมอยากให้เบิ่งคักๆเพราะว่า
เนี่ยเครื่องแม่ก็ดำดีๆ
เงินเสีย แม่นครับ
เงินก็บ่น้อยบาทเนาะ
เงินบ่น้อยบาทนะครับ
หาก็ยากเด้หาเงินนี่ ให้งามๆก็ให้เบิ่งคักๆซะเถาะ
คันแม่น
เนาะ
สมัยตะกี้นี่บ่รู้แต่หลักแสนแล้วคมนี่
นอกตั้งโจโก้เด้พี่น้องเด้อเบิ่ง ผมเงินตะหนังคอ
ครับ
อันลูกเลือดร้อยนี่มันเป็นยังค่อยคุ้นเด้อ
คุณอันหมูลูก
มักหยอกคนนี่ไหม
เก่งๆนี่คือเชื่องเด้
มันเป็นยังค่อยเชื่องเหรอ
อันบัดว่าลูกไทยบ้านนี่ <laughs> หูแลน
คือแม่นเฮาบ่ายมันตะหน่อยคือจังได
กรรมพันธุ์มันน่าจะเป็น
คือแม่นนั่นคือแม่นคนว่ามันงามแหละก็บ่ายมาตะหน่อยมันก็เลยเชื่อง
ว่า ครับ แบบมีส่วน
มีส่วนนี่เนาะ
ครับ
มันเชื่องแม่มันถ่ายไหมเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันถ่ายไหม เบิ่งพุ่นน่ะ
คันแม่นงัวไทยนี่แลนหูลูกคันไก่เข้า
โอ้ยโคนหางไหม ห้อยหางเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
เอ้า บาทเนี่ย
โอ้
มหอดหน้าที่
จุใจครับ
ระทึกใจข้ากระดกบาทเนี่ยมหอดหน้าที่ระทึกใจแล้วบาทเนี่ยราคาครับบาทเนี่ย
เชิดเดี๋ยวลูกเชิดเชิด เบอร์6นะครับ แม่ลูกวิโก้2 ล้านนะครับราคาอยู่ที่ 69,000 บาทครับ เสียป่ะครับ
ราคายางงามครับ ลูกวีโก้ด้วยครับ
บ่ว่า 80,000 บ่ว่า 70,000 69,000 ครับ
69,000ก็ซ้ำงัว ซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่ตัวเนาะ
บอกเลยว่า
ราคาไหม
พี่น้องผู้ตื่นตาเช้านี่คือคนที่ มีโอกาสเลือกหลายก็ผู้เบิ่งตอนสวยๆนะครับ
ครับ คลิปนี้ออกตี 5แล้วครับผู้ใดเบิ่งก่อน
ตี 5ครับ
เบิ่งมาฮอดคลิปตอนสุดท้ายนี่มาเบิ่งราคานี่
ครับ
ว้าว มันแม่นอยู่บ่
เห็นที่แรกมัน คนก็สิคิดว่าคุณหนูสิเปิด 70,000 กว่า 80,000 กว่า
กสิว่ามันแม่นอยู่บ่ราคา69,000นี่ บัดนี้69,000นี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้องส่งให้พร้อมเด้
อ่ะปล่อยนอนเลย ส่งให้พร้อม
โอ้ย
ตาเมาก็เป็นพันเหรอเด้อครับ
มันก็สิไปนอนน้ำข้นหมุนตัวนี้ให้มันเอาไปนี่เนาะ
นอนกินนมพร้อมเด้
โอ
จะว่าฉากกินน้มเดี๋ยวอาจสิเห็นบ่รู้
นอนกินนมติ
นอนกินนมขี้ข้านยืนเพราะว่าเจ้าของอ้ว้นคักแล้ว
โอ ย
ที่แม่จ้อยๆบ่แม่นว่าแม่ขาดน้ำเลี้ยงเด้มันกินนมคัก
ลูกกินนมคัก
มันกินนมคักเกินไป
แสดงว่าแม่นี่นี่พลังน้ำนมล้วนๆเลยตัวนี้เนาะ
สุดยอดครับ
พลังน้ำนมล้วนๆนี่ครับ
ซื้องัวให้ซื้อลูกอ้วนแม่จ้อยครับ
อย่าไปซื้อแม่อ้วนลูกจ้อย
แม่นครับ
<laughs> ให้ซื้อแม่จ้อยลูกอ้วนโอ้ยนอนเอเลียดบาดเลยนอนเซ้ยเลย
จีบดีนอนกินนมโชว์ไปแล้วเด้อ
ให้คนหยอกแล้วก็นอน
แม่นครับ
เฮ็ดตัวอยู่เป็นตาฮักคักเนาะ
ครับ
<laughs> บาดเนี่ยเดินทางมาถ่าย สุดท้ายถ่ายคลิปแล้วพี่น้องมีเมียได้กะ ฝากพี่น้องเฮาตัวบัด
ครับ กะ สิบางได้ล่ะกะสิขอคุณอุกะขอฝากคือเก่านะครับผมสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนะครับถ้าสนใจงัวคุณหนูขอเป็นหนึ่งในใจของพ่อแม่พี่น้องในตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ สิหางัวงามๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจเลือกซื้อนำนะครับผมคือเก่าล่ะครับบ่ซื้อบ่หามายามกันคุณหนูก็ดีใจครับผมสำหรับมื้อนี้คุณหนูขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปครับอนันต์ออนทัวร์สุขเกียรติฟาร์มคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ